กันเด้อจ้า ยุงหลายหลายเพื่อนๆจ้า ผัดกะเพราจ้า ผัดกะเพรา ต้มจืดจ้า แล้วก็ไข่ดาว ไปตลาดแวะซื้ออาหารผัดกะเพราค่ะ เพราะว่านี่นะแซ่บจ้ะเพื่อนๆ มาแล้วจ้ะเด้อ <laughs> ยุงหลายจ้ะเพื่อนๆ ยุงตัวแดงๆ โอ๊ย <laughs> สามาก็เห็นแต่ยายสุกินข้าวเนาะจ้ะเนาะ ก็มีส่ำนี้ล่ะจ้ะเพื่อนๆจ๋า แรงงานเนาะจ้ะเนาะ เช้ามาก็กินข้าว ถึงเวลาก็ทำงานอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ <laughs> 20 ปีเนาะจ้ะเนาะ ยายสุเฮ็ดงานอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะ ก็อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะเพื่อนๆ มาเด้อจ้า เพื่อนจ๋า มีต้มจืดเนาะจ้ะเนาะ สดร้อนๆ เนาะจ้ะเนาะ ผัดกะเพรากินกับไข่ดาวเนาะจ้ะเพื่อนๆ เข้ากันเนาะจ้ะเนาะ กินหลายก็แน่นท้องเด้อจ้ะเพื่อนๆ <laughs> สุว่ามักกะเพราหลายๆ เนาะจ้ะเนาะ ผัดกะเพราเนาะจ้ะ สุเป็นคนชอบใบกะเพราเนาะจ้ะเนาะ ปีใหม่ไปบ้านก็สิซื้อกับข้าวไปให้ยาย เฮ็ดให้ยายกินเนาะจ้ะเนาะ สุก็หยุด 5 มื้อแล้วจ้า ปีใหม่ ปีใหม่บ่ไปทางใดดอกจ้ะ ไปหายายนั่นแหละจ้ะ งบประมาณน้อยเนาะจ้ะเนาะ ฝากกดติดตาม ฝากกดซับสไครบ์ให้นำเด้อจ้าเด้อ สุก็ยังบ่มีประสบการณ์อิหยังเนาะจ้ะเนาะ ก็บ่ค่อยเก่งเรื่องโทรศัพท์เนาะจ้ะเนาะ สุก็เฮ็ดตามสไตล์ยายสุเนาะจ้ะเนาะ จักเฮ็ดผิดเฮ็ดถูกเด้อจ้าเด้อ <laughs> สุก็จะขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า บ๊ายบายจ้า